เผาจนเมรุแตก วัดบางน้ำชน ชาวเน็ตสะเทือนใจ แชร์ ภาพเมรุ วัดบางน้ำชน รับเผาศพโควิดจนเตาระเบิด ปล่องเมรุพังทลาย ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบางน้ำชน เขตธนบุรี เปิดเผยว่าในขณะนี้ทางวัดต้องการฌาปนกิจศพผู้เสียชีวิตมากถึงวันละ สามศพ ทั้งจากการเสียชีวิตทั่วไป และผู้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทำให้เมรุซึ่งใช้การมานานกว่า ยี่สิบห้า ปี ทรุดโทรมเร็วมากขึ้น เมื่อได้รับความร้อนสูงถึง หนึ่งพัน องศา จนฐานเตาร้อน ปล่องเมรุแตกหัก และเกิดทรุดตัวพังทลายลงมา ซ้ำเศษปูนยังตกไปโดนศีรษะประชาชน จนกะโหลกยุบ ต้องรักษาตัวในโรงพยาบาล เบื้องต้นทางวัดของดรับศพชั่วคราว เพราะเตาเผาไม่สามารถใช้งานได้ และจำเป็นต้องสร้างเมรุและเตาเผาขึ้นใหม่ รวมเป็นเงิน ห้าล้านสี่แสนหกหมื่นแปดพัน บาท จึงขอบอกบุญกุศลมายังผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคได้ที่ เลขบัญชี เจ็ดสองสี่ สองสองสี่ ห้าสามเก้า แปด ธนาคารกสิกรไทย บัญชีชื่อวัดบางน้ำชน หรือโทร ศูนย์เก้าสอง สามหกสอง แปดสองห้าเก้า ก็อันนี้คือรูปภาพที่เกิดเหตุนะคะ ถ้าใครอยากทำบุญร่วมบริจาคเงินเพื่อสร้างเมรุเผาศพใหม่ก็ติดต่อไปได้เลยนะคะ ที่วัดบางน้ำชนค่ะ